สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มาพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังรวมถึงทักทายกันด้วยนะครับ วัดศรีดอนมูลนะครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะด้านหลังนะด้านหลังเป็นเป็นเป็นรูปเหมือนครูบาน้อยนะฮะ นะด้านหลังเป็นรูปเหมือนครูบาน้อยนะครับเนี่ยครับนะครูบาน้อยเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ นะมากเมตตานะครับมากเมตตาแล้วก็เป็นเกจิที่ดังทางภาคเหนือ วัดศรีดอนมูลอยู่ที่เชียงใหม่ มีนะมีการที่ผ่านมามีการประมูลเลขทะเบียนรถนะฮะทะเบียนรถสวยเนี่ยครูบาน้อยเนี่ยไปเสกให้แล้วก็ไปเปิดการประมูลเลขสวยครูบาน้อยเนี่ยนะครับท่านมีวัดปฏิบัติที่งดงามนะฮะท่านเข้านิโรธตลอดเลยสมัยเมื่อก่อนที่ท่านเข้านิโรธเนี่ยท่านเข้านิโรธเพื่อครูบาผัดเพื่อครูบาอาจารย์ของท่านนะฮะ ท่านเข้านิโรธการเข้านิโรธก็คือนะคืออดนะไม่ไม่ไม่ดื่มอ่าไม่ ไม่ทาน หรือฉันอาหารใดๆนอกจากน้ำฮะ นอกจากน้ำเท่านั้นนะเข้านิโรธเพื่อสร้างบุญบารมีให้กับครูบาผัดตอนนั้นครูบาผัดอาพาธนะ ครูบาผัดอาจารย์เนี่ยอาพาธท่านก็เข้านิโรธก็ก็ดีขึ้นเข้านิโรธก็ดีขึ้นแต่ว่าด้วย ด้วยนะสังขารของท่านอายุของท่านท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับครูบาผัดนะส่วนครูบาน้อยเนี่ยปัจจุบันเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ทางภาคเหนือ ท่านได้ได้สร้างบุญกุศลมากมายนะครับท่านได้ได้ ทุนทรัพย์มาอะไรมาท่านก็สร้างโรงพยาบาลนะครับให้กับผู้ยากไร้ ครูบาน้อยนะถ้าใครมีโอกาสไปภาคเหนือก็ไปกราบนมัสการท่านนะครับครูบาน้อยวัดศรีดอนมูล องค์นี้เก่งนะฮะ นะองค์นี้เก่งนะครับแล้วท่านก็เมตตาแต่ว่าใครจะไปขอถ่ายรูปเนี่ยนะถ้าใครไปขอถ่ายรูปกับท่านนะครับท่านจะอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวนี้ระบบโซเชียลระบบอะไรเนี่ยมันมันตัดต่อมันอะไรภาพกันได้นะครับนะมันทำภาพได้อะไรได้มันทำให้พระเสียหายได้คนนู้นนะวัดวารามเสียหายได้นะครับท่านใช้อย่างนี้นะครับเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปขอถ่ายรูปกับท่านเนี่ยท่านขอนิดนึงท่านบอกว่าให้ผู้ชายมานั่งขั้นหน่อยนะผู้ชายมานั่งขั้นนิดนึงเพราะว่าการถ่ายรูปกับผู้หญิงเนี่ยบางทีนะครับบางทีก็ไปตัดต่อกันสักใกล้ชิดเลยนะคือคือมันบางทีมันเสียหายนะครับนะเพราะว่าพระเราเนี่ยมีข้อจำกัดมีข้อจำกัดตรงเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรพวกนี้นะครับนะจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ท่านก็เห็นนะครับว่าพระเนี่ยบางทีนะครับพระอาพาธอย่างเงี้ย อาพาธป่วยเนี่ยก็ต้องมีนะอาจจะมีญาติที่เป็นผู้หญิงหรือเขาไม่มีใครเลยมาดูแลนะแต่คนที่ นะคนที่ไม่รู้เนี่ยเอาภาพเนี่ยถ่ายภาพไปอะไรไปแล้วไม่อธิบายภาพเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยนะฮะพระเราเนี่ยบางทีก็ไม่มีญาติเลยนะมีญาติเป็นนะมีญาติเป็นผู้หญิงเวลาท่านป่วยท่านอาพาธท่านติดเตียงเนี่ยนะญาติก็มาทำให้นะฮะนะญาติมาทำให้มาเช็ดตัวให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ก็ถือว่านะเป็นเรื่องปกตินะครับนะคือคือถ้าไม่มีใครมาทำได้มันก็ลำบากฮะเหมือนกับพระหลายๆรูปเนี่ยท่านท่านเลี้ยงนะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ท่านอ่ะอย่างคุณแม่อาพาธอย่างเงี้ยนะคุณโยมแม่อาพาธเนี่ยท่านก็ไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นะครับไปดูแลให้อันนี้ถือว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีแต่ว่าพอภาพเนี่ยบางคนไปเอาภาพออกมาเฉยๆแล้วไม่อธิบายภาพนะไปเอาวิดีโอออกมาไปเอาถ่ายภาพนิ่งออกมาแล้วก็ออกเอาออกมาเผยแพร่นะก็คนก็ไม่คิดอะไรอ่ะคนพวกเนี้ยนะไม่รู้อะไรก็เข้าไปต่อว่าต่อขานเข้าไปด่านะอย่างเนี้ยไม่ดีเลยนะครับนะไม่ดีเลยอย่าทำเลยนะอย่าทำนะฮะเพราะว่านะทุกอย่างมันมีมันมีข้อจำกัดของของเขาอยู่นะครับอย่างอย่างพระบ้านเราเนี่ยพระบ้านเราเนี่ยนะบอกตรงๆนะนะข้อจำกัดเยอะแล้วเยอะเยอะจนไม่น่าเข้าสถานการณ์ลำบากฮะ นะอย่างอย่างผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะท่านจะไปซื้อหัวน้ำหอมเนี่ยนะหัวน้ำหอมเอามาเอามาเอามาใส่ใส่วัตถุมงคลเนี่ยไปซื้อเองก็ไม่ได้นะฮะให้เด็กไปซื้อเด็กมันก็ดมไม่เป็นมันก็กลิ่นมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นอ่ะนะฮะไปให้มันซื้อพอไปซื้อหน่อยเนี่ยนะมันก็คนไม่เห็นก็ไปถ่ายรูปฮะนะถ่ายรูปแล้วก็ไปไปโพสต์ลงบอกโอ้โหพระนะมาเลือกน้ำหอมเองอะไรเองนะเนี่ยเอาไปด่าท่านอีกแล้วเดี๋ยวนี้นะครับนะโยมอ่ะ โยมเนี่ยนะ เลี้ยนะคือคือเลี้ยงเลี้ยงเพลพระเนี่ยนะเลี้ยงเพลพระบางทีโยมไม่ทำเองเดี๋ยวนี้ นะไปสั่งนะไปสั่งปิ้งย่างมาสั่งหม้อหมูกระทะมาแล้วก็มาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงเพลพระอะนะครับแล้วก็แล้วก็ให้ท่านตั้งวงแล้วก็ก็มาปิ้งย่างเองเนี่ยนะครับถ่ายรูปออกไปฮะนะถ่ายรูปออกไปไปลงโอ้ยคนด่ากันเต็มคือท่านน่ะท่านน่ะไม่ไม่คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะบางทีโยมก็ก็อยากจะเอาอะไรแบบง่ายๆนะฮะนะก็สั่งปิ้งย่างมาสั่งอะไรมาแล้วก็มาให้ท่านให้ท่านฉันอย่างเนี้ยนะจริงๆมันก็เป็นเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะนะเข้าร้านเนี่ยเข้าร้านหรูๆอะไรเนี่ยนะครับบางทีท่านนิมนต์นะฮะมีมีมีโยมนิมนต์เข้าไปร้านหรูๆเนี่ยไปฉันเนี่ยไปถ่ายรูปท่านฮะเข้าไปแล้วไปแอบถ่ายรูปท่านโอ้ยพระฉันหมูสเต๊ะนะพระฉันสเต็ก นะคือคือจริงๆเนี่ยนะมันมันมันเป็นเป็นเรื่องที่บางบางอย่างเนี่ยมันบาปนะที่คุณไปทำอย่างเนี้ยอย่าไปทำเลยนะครับผมเห็นเนี่ยผมเนี่ยโดนเห็นมาเลยนะฮะนะพอพอเอานะพระเนี่ยนะพอดีว่าเรา เรานิมนต์ท่านน่ะนะไปฉันฉันสเต็กเนี่ยนะฮะนิมนต์ไปฉันสเต็กนะครับแต่ก็แยกโต๊ะอะไรกันเนี่ยแหละฮะนะคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยยกโทรศัพท์เลยแอบแอบเลยขึ้นถ่ายเลยนะยกแอบแอบขึ้นถ่ายแล้วผมไม่รู้ว่าเขาไปโพสต์อะไรอะนะเนี่ยอย่างเนี้ยไอ้อย่างนี้ก็มีนะครับนะอย่าไปทำเลยนะครับคือคือบางทีบางเรื่องเนี่ย เราเราเรานะคืออยากจะถวายเพลท่านอะไรท่านนะเราเราไม่ได้มีมีมีของไปถวายเนี่ยนะก็เลยขับรถพาท่านไปแล้วก็ก็ให้ท่านฉันแบบเนี้ยมันก็ทำได้แต่ว่าชาวพุทธเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับชาวพุทธในลักษณะแบบเนี้ยเยอะคืออยากจะได้เรตติ้งจากภาพจากรูปนะพระเนี่ยนะท่านมีนะครับท่านก็ไปฝากเงินเหมือนชาวบ้านนะมี เอ ที เอ็ม เหมือนกันมีฝากเหมือนชาวบ้านเหมือนกันแต่เวลาที่ท่านจะกดเงินเนี่ยพอไปยืนกดเงินเข้าเนี่ยนะครับก็ก็ว่าท่านหาหาว่าพระไปกดเงินพอไปให้ลูกศิษย์กดให้หมดเลยครับหมดบัญชีเลยนะลูกศิษย์มันมาพอบอกบอกเลขรหัสไปอะไรไปมันกดมาหมดบัญชีเลยนะแล้วมันก็หายไปเลย นะอย่างเนี้ย นะครับแล้ววัดบางวัดเนี่ยมันอยู่บ้านนอกฮะอยู่ไกลฮะนะอยู่ไกลแล้วท่านอยู่ไม่กี่องค์เนี่ยท่านท่านจะไปซื้อของชำในในตลาดที่มันต้องใช้อะพวกของของที่มันมันจะเอามาล้างจานเอามานะสบงสบู่มาใช้เนี่ยบางทีเด็กวัดไม่อยู่ท่านก็ต้องขับรถออกไปเองอะนะรถเก่าๆอะท่านขับออกไปเองนะไปแอบถ่ายรูปท่านพระขับรถพระขับรถเนี่ยไอ้คนแบบเนี้ยก็เยอะฮะ นะผมว่ามันต้องดูเฉพาะเฉพาะการด้วยแล้วต้องเข้าใจท่านด้วยว่านะมันมีไหมลักษณะแบบนะที่ท่านถ้าถ้าโยมโยมเอาไปถวายท่านนะเอาถวายท่านแล้วท่านไม่ต้องไม่ต้องไปใช้จ่ายไม่ต้องอะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะได้นะคุณเข้าใจพระกันด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจะเอาความสนุกความมันนะฮะนะโพสต์แล้วให้คนมาด่าพระผมว่ามันไม่ใช่เป็นความสุขนะฮะมันเป็นความทุกข์ฮะแล้วแล้วนี่มันเป็นมันเป็นบาปด้วยนะ อย่าทำเลยนะครับนะคนแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยแม่ทำไมทำไมเยอะจริงๆไม่รู้นะ นะทำไมคุณเห็นพระเป็นอะไรอะฮะนะคุณเกิดมาเนี่ยคุณเกิดมาจนตายเนี่ยคุณรู้ไหมสังคมไทยเนี่ย สังคมไทยเนี่ยเกิดมาจนตายเนี่ยอยู่กับวัดอยู่กับพระทั้งนั้นเลย นะแล้วคุณก็ด่าพระด่าวัดทั้งที่พอคุณตายเนี่ยเขาก็เอาเข้าไปวัดแล้วคุณก็ต้องเผาพระต้องสวดคุณ นะพระก็ต้องสวดให้คุณนะฮะ ส่งคุณไปไม่รู้ว่าคุณจะไปไหนแหละแต่ท่านต้องส่งอ่ะนะส่งไปอ่ะนะสวดส่งไปอ่ะนะคุณคุณทำไม่ดีก็ลงนรกคุณทำดีก็ไปสวรรค์แต่ไม่รู้ว่าแต่ท่านก็ต้องทำหน้าที่ส่งคุณไปอ่ะ นะตั้งแต่เกิดจนตายแต่คุณก็ยังด่าวัดด่าพระกันอยู่แล้วอีกหน่อยถ้าไม่มีพระไม่มีวัดแล้วทำยังไงคุณรู้ไหมสองหมื่นกว่าวัดเนี่ยนะฮะ สองหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศไทยเนี่ย หลายวัดเนี่ยเผาไม่ได้นะ ไม่มีฮะไม่มีเมนเผาต้องต้องโอ้โหผมเห็นนะบางจังหวัดเนี่ยผมไปสงสารฮะนะสงสารจริงๆนะสวดที่บ้านฮะนะสวดศพที่บ้านแต่ไปเผาเนี่ยต้องไปเผาวัดไกลมากเลยเพราะว่าวัดใกล้เนี่ยไม่มีเมนเผาไปเผาวัดไกลเขาแห่ไงฮะแห่ไปทางถนนฮะนะเอาแห่ไปทางถนนยาวเลยปรากฏอะไรขึ้นนะฝนตกฮะโอ้โหฝนตกทุลังโอ้ยนะขบวนแห่ฝ่าจะถึงวัดฝ่าจะไปเผาได้ศพเปียกหมดคนเปียกศพเปียกฝ่าจะเผากันได้ท่านดูสิฮะหลายวัดก็ยังไม่มีเมนแล้วปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่ก็แอนตี้อีกบางพื้นที่เนี่ยโอ้โหขนาดเมนก็ทำเสร็จแล้วนะเมนก็ทำเสร็จแล้วตู้ทำเสร็จแล้วปรากฏว่านะมีม็อบให้รื้อทิ้งเพราะว่าเป็นมลพิษนะไม่ทันสมัยโอ้โหนะมีอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคือบางทีเนี่ยนะครับนะถ้าอยู่เนี่ยเราต้องดูว่าพื้นที่เนี่ยฮะบางบางทีทุนเขาไม่มีอ่ะนะทุนเขาไม่มีแต่อยากจะให้ให้มีเมนเผานะเมนเผาเนี่ยมันก็ยังดีนะฮะยังดีกว่าไอ้เผากลางแจ้งนะมีเมนเผาก็เข้าเมนไปไม่ต้องแบบเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยฮะเขาช็อตไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าปุ๊บเดียวก็ไปหมดแต่ว่ามันแพง นะมันแพงใช้น้ำมันนะใช้น้ำมันถ้าใช้ไฟมันก็แพงนะระบบอะไรเงี้ยมันก็มีน่าจะใช้ฟืนสมัยเมื่อก่อนก็ใช้ฟืนฮะใช้ฟืนแล้วก็ทำกันกลางแจ้งเนี่ยนอนบนฟืนเนี่ยนะแต่นอนบนฟืนเนี่ยมันค่อนข้างจะนะถ้าบอกว่าอุจจาตาก็อุจจาตานะครับเพราะว่านะเส้นเอ็นของคนเนี่ยคนคนตายเนี่ยนะครับพอโดนไฟแล้วมันแล้วมันกระตุกฮะบางทีมันลุกขึ้นมานั่งเองอย่างเงี้ยคนก็ตกใจฮะนะพอศพเผาลุกขึ้นมานั่งนะครับมันก็มีลักษณะแบบเนี้ยฉะนั้นเนี่ยจะคุณช่วยวัดเนี่ยนะครับเหมือนกับช่วยเนี่ยนะคุณรู้ไหมเนี่ยนะวัดเนี่ยช่วยคุณได้เยอะเลยถ้าคุณช่วยวัดวัดก็ช่วยคุณอ่ะวัดอยู่ในสังคมนะฮะแล้ววัดเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเองพระในวัดเองท่านมีบารมีท่านจะบอกใครให้ร่วมบุญช่วยบุญมันได้หมดนะฮะอย่างสังคมเนี่ยถ้ามีปัญหาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับท่านก็บอกบุญให้คนมาทำบุญมาร่วมบุญสามารถถ้าหมู่บ้านไม่มีอะไรกินเนี่ยนะฮะท่านสามารถที่จะไปบอกโรงทานหรืออะไรมาเปิดโรงทานแล้วเลี้ยงกันในหมู่บ้านได้โดยไม่ต้องมีคนมาออกทุนน่ะ ไอ้แบบนี้มันดีไหมล่ะ แบบนี้มันดีนะครับแต่ทีนี้ว่านะทีนี้ว่าคนเราปัจจุบันเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรกันนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรกันผมว่าถ้าแต่ละคนเนี่ยช่วยกันนะฮะช่วยกันเห็นวัดเนี่ยเป็นแหล่งศรัทธาเป็นแหล่งที่พึ่งจริงๆเนี่ยอย่าโจมตีพระโจมตีวัดกันมากนักเลยฮะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะเวลาคนไม่ดีเนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยฮะคุณพ่อคุณแม่หรือใครใดบอกนะเป็นเสือเป็นสางอะไรถ้าไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะครับทำตัวไม่ดีไปบวชซะนะไปบวชซะจะได้เป็นคนดีแต่สมัยนี้เนี่ยนะครับนะคนที่คิดว่าตัวเองดีก็ไม่ยอมบวช นะแต่ด่าเขาเต็มไปหมดเลยด่าแต่ไม่ยอมบวชฮะไม่ยอมบวชแต่ด่าพระด่าอะไรด่ากระจายเลยแต่ไม่ยอมบวชนั้นคนดีๆอย่างคุณเนี่ยไม่ยอมมาบวชเนี่ย แล้วแล้วคนไม่ดีเขาก็เข้ามาบวชแล้วมาบวชก็กลายเป็นคนไม่ดีเพราะว่าคุณไปด่าเขามากๆเขาก็จิตตกเขาก็กลายเป็นคนไม่ดีไปด้วย นะครับเพราะว่าไอ้คนดีก็ไม่กล้าเข้าไปบวชเพราะว่าเข้าไปบวชก็ไอ้โดนไอ้คนพวกนี้ด่านะไอ้คนที่ว่าตัวเองเนี่ยดีนักหนาเนี่ยด่าทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะเข้าไปก็ด่าพระทุกวี่ทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ด่าธรรมดานะครับเข้าไปเนี่ยนะไปชกพระบ้างเตะพระบ้างโอ้เดี๋ยวนี้นี่ทำกันถึงขนาดนี้นะฮะ นะคือเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะครับมันมีเรื่องกันอยู่เนี่ยนะเคยเป็นข่าวเนี่ยก็คือว่านะพระไม่เข้าใจเรื่องว่า พระป่านะกฐินเงินเอาไปไหนอะไรยังไงนะเมื่อปีที่แล้วมาช่วยปีนี้ก็มาช่วยแล้วก็ก็ชี้แจงเรื่องเงินไม่ได้เขาไม่ใช่ว่าชี้แจงไม่ได้คุณยังไม่ได้ถามรายละเอียดนะต่อยพระซะแล้วฮะนะต่อยพระเลยนะด้วยอารมณ์ไอ้อย่างเนี้ยนะครับอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ <laughs> มันก็ไม่ไหวนะนะก็คุณต้อง นะต้องต้องช่วยกันหน่อยนะฮะช่วยกันหน่อยนะครับทำให้อาจารย์อารมณ์ร้อนแต่เช้าเลยโอ้ไม่หรอฮะนะไม่เลยคือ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 ไม่ได้อารมณ์ร้อนนะนะคือผมผมมีความรู้สึกว่าเราอยากเนี่ยเนี่ยจากจากจากปลายปีเนี่ยอยากไปถึงปีใหม่เนี่ยนะผมอยากให้ให้เราเนี่ยคิดถึงพระคิดถึงวัดมากๆนะโดยเฉพาะที่มีมี เชื้ออะไรที่ระบาดกันอยู่เนี่ยนะที่จะช่วยเราได้มากที่สุดเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆเยอะแยะมากมายเนี่ยที่จะช่วยช่วยเราได้ก็คือวัด วัดกับสาธารณสุขนะครับที่จะช่วยเราได้นะครับนะช่วยเราได้เพราะว่านะคนเนี่ยถ้าทำมาหากินกันลำบาก นะครับ อะไรฝืดเคืองฝืดเคืองเนี่ยวัดเนี่ยสามารถที่จะเป็นที่พึ่ง นอกจากทางใจแล้วเนี่ยทางกายผมว่าได้อย่างหลายวัดที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีนะฮะ หลายวัดที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่เกิดเรื่องแรกๆเนี่ยนะครับหลายวัดทำได้ดีนะฮะนะมีการตั้งโรงทานมีการแจกของนะบางที่แจกแจกเงินด้วยนะวัดน่ะบางที่แจกเงินบางที่แจกของบางที่นะมีการนะมีการมอบข้าวสารอะไรกันเนี่ยวัดทำได้ดีฮะ วัดทำได้ดีเพราะวัดเขาเป็นเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์รวมในการที่จะหาปัจจัยในการที่จะหาอะไรมาช่วยเหลือได้อย่างหน่วยงานเนี่ยทำได้ไม่นะบางที่ก็ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่เราก็ไม่ได้ไปต่อว่าอะไรใครนะมันเกี่ยวกับงบ นะมันเกี่ยวกับงบประมาณด้วยนะครับที่ลงมาเนี่ยนะคือคือมันก็นะก็เห็นเห็นอยู่ฮะอย่างอย่างเห็นไหมตู้ปันสุขอ่ะนะตู้ปันสุขเนี่ยเกิดขึ้นมามาตอนแรกนะฮะท่านเห็นไหม ตู้ปันสุขเนี่ยวัดวารามต่างๆทำกันเยอะเลยนะฮะตู้ปันสุข แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยนะ นะใครใครไม่มีของกินก็ไปเอาได้ไปเอาได้นะตู้ปันสุขแต่ว่ามันจะมีในในลักษณะไอ้พวกที่เห็นแก่ตัว นะไอเห็นแก่ตัวเนี่ยมีนะครับเข้าไปตู้ปันสุขแล้วก็ไปปันอยู่คนเดียวอ่ะก็คือไปนะไปทุกรอบเลยส่งเด็กไปนะส่งเด็กไปก็เอาไปไปเอาในตู้มาไปเอาในตู้มาไปเอาในตู้มาแล้วก็ขนไปขายไอ้อย่างเนี้ยก็เห็นแก่ตัวเกินไปไอ้ตู้ปันปันสุขเนี่ยนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้ตู้แบบเนี้ยถ้าวัดวารามต่างๆเนี่ยเขาเขาทำเนี่ยเขาทำได้นะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยผมเห็นวัดหลายๆวัดทำได้ดีนะฮะตู้ปันสุขเนี่ย คือคือท่านออกบิณฑบาตเนี่ยนะท่านบิณฑบาตมาได้หรือคนมาบริจาคที่วัดเนี่ยอย่างข้าวสารอาหารแห้งหรือเนื้อน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มาม่าไข่เค็มอะไรพวกนี้ท่านก็มาไว้ในตู้ปันสุขนะฮะแล้วใครที่ไม่มีก็มาเอานะแต่ว่าก็ก็ต้องต้องเป็นจำนวนที่คุณเอาไปกินนะไม่ใช่เอาไปขายไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปแล้วทำให้นะทำให้คนอื่นเขาเขาหมดโอกาสไปด้วยอ่ะแต่หลายวัดทำดีนะครับว่าตู้ตู้ปันสุขเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถ้ามีวิกฤตหนักๆเนี่ยตู้ปันสุขของวัดหลายๆวัดก็จะเปิดออกมาแล้วก็จะใช้ได้อีกนะครับ คุณวรพจน์ สวัสดีวันสดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับอาจารย์ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาสามมกราไปไหว้พระขอพร เอ่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตามวัดต่างๆได้หรือเปล่าครับได้ครับ ได้ฮะเขาก็จัดตามเขาก็เขาก็มีนะฮะอย่างอย่างวัดวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ย เขาเขาเขาทำทำระเบียบแบบเนี้ยมามาแล้วแล้วประสบความสำเร็จนะ วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยที่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย เขาเขาดูแลอย่างดีนะครับคนจะเยอะเยอะก็จริงนะแต่เขามีการเข้าแถวมีการตรวจนอกจากเขาน็อกคือเขาปิดนอกจากเขาปิดจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะฮะบางพื้นที่อาจจะปิดพื้นที่อะไรแบบนี้ท่านก็เช็คก่อนแล้วกันนะแต่วัดเนี่ยไม่ปิดหรอกแต่บางพื้นที่เขาอาจจะปิดนะปิดนะคุณคุณเช็คเช็คดูฮะเช็คดูบางพื้นที่เขาอาจจะปิดพื้นที่นู้นพื้นที่นี้บางจังหวัดอาจจะปิดตรงนี้ตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับลองเช็คดูแต่วัดวารามต่างๆเขาไม่ได้ปิดนะฮะเขาก็เปิดไหว้พระตามปกติอย่างวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยฉะเชิงเทราผมคิดว่าเขาก็เปิดตามปกติฮะเพราะว่าเขามีเขามีแผนการรองรับมาตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เกิดใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีการตรวจวัดนะตรวจวัดมีมาตรการนะในการวัดไข้ตรวจนะการเข้าออกเนี่ยนะครับนะผมว่าเขาทำได้ดีนะฮะวัดหลายๆวัดเนี่ยทำได้ดีมากมีการฉีดยามีอะไรตรงนี้อะไรนะ ไปได้ฮะไปได้อย่างวัดโสธรเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเปิดนะเขาเปิดแล้วไปได้นอกจากที่จังหวัดเขาจะบอกว่านะต้องลองฟังจังหวัดอีกทีนะครับนะลองฟังจังหวัดอีกทีว่าจังหวัดไหนที่เขา ที่เขาปิดในในตัวนู้นตัวนี้แต่ว่าวัดวารามต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นวัดใหญ่เป็นวัดท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อย่างผมเคยไปเนี่ยอย่างวัดนะวัดพระพุทธชินราชเขาก็มีเจ้าหน้าที่ฮะ เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับใครจะใครจะเข้าก็จะมีการตรวจวัดนะขั้นตอนการวัดเอาเข้าจริงๆนะครับนะที่หนักๆเลยอ่ะก็คือการวัดไข้ถ้าคนเป็นไข้เนี่ยนะถ้าคนเป็นไข้เจอเป็นไข้คุณต้องเอาออกก่อนอันเนี้ยมันเป็นขั้นต้นนะครับไข้เนี่ยถ้ามีไข้แต่ว่าบางคนเขาบอกไม่มีไข้มันก็ติดมันก็ติดได้เป็นได้แต่จริงๆไอ้ตรงนั้นเนี่ยไอ้ที่ไม่มีไข้ติดได้เป็นได้เนี่ยเรามีผ้าฮะเรามีแมสมีแมสแล้วก็มีระยะห่างมันทำให้มันเบาบางลงฮะนะแต่ถ้าถ้ามีไข้เนี่ยมันมันมันชัดเจนนะมันก็จะจะจะหนักพอสมควรแต่ว่าถ้าไม่มีไข้เนี่ยหรือเป็นระยะของของการการติดอยู่เนี่ยนะครับเขามีมีแมสนะมีแมสปิดแล้วก็มีระยะผมว่าตรงเนี้ยมันยังพอช่วยช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะเลยแหละนะช่วยได้เยอะมันไม่ไม่น่าจะมีปัญหาท่านอย่าผมว่าเวลาที่เราไปวิวิวิตกกังวลอะไรมากมายเนี่ยนะครับนะมันเลยทำให้มันชะงักกันหมดเลยนะทุกอย่างชะงักหมดการท่องเที่ยวก็ชะงักอะไรก็ชะงักค้าขายก็ชะงักหมดนะคือเศรษฐกิจมันจะพังอะนะฮะถ้าท่านถ้าท่านมัวแต่ไปคิดว่านะท่านคิดนะเรื่องการป้องกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นครั้งแรกเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับก็จะลำบากหน่อยแต่นี่เรามีประสบการณ์มาแล้วฮะทุกคนมีประสบการณ์มาหมดแล้วนะแล้วท่านจะเห็นว่าความรับผิดชอบเดี๋ยวนี้มีมากขึ้นนะฮะ มีมากขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าจุดไหนเอาเข้าจริงๆเนี่ยจุดไหนที่มันเป็นมันเป็นตัวพามาเนี่ยเราก็รู้ฮะ นั้นเนี่ยเราก็ก็มีการนะมีการตรวจสอบนะแล้วก็ศึกษา ในในจุดแต่ละจุดเอานะครับนะคงคงจะได้นะฮะอย่าไปอย่าไปอะไรกันถึงขนาดแหมมันมันทำให้ เอ่อซีเรียสกันไปหมดนะครับ ปีนี้นะมันปีนะฮะปีชวดนะปีหน้าปีฉลูนะฮะนะ ฉลูก็นะเดี๋ยวก็ดูฮะว่าเขาก็จะมีนะจะมีอะไรที่เกจิเขาทำออกมานะครับทำออกมาแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะโรคภัยไข้เจ็บอย่างเนี้ยนะครับที่มีเข้ามาเนี่ย ท้าวเวสนะฮะ นะท้าวเวสเนี่ยปีหน้าผมว่าน่าจะมีการทำอีกอีกเยอะนะครับหลายวัดน่าจะมีการทำท้าวเวสขึ้นมานะครับนะท้าวเวสนะเหรียญสวยๆท้าวเวสเนี่ยนะครับท้าวเวสสุวรรณมี ที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยทำเยอะมากอยู่ที่แปดริ้วฉะเชิงเทราเนี่ยทำเยอะมากเลยท้าวเวสสุวรรณนะหลายวัด หลายวัดได้ทำท้าวเวสสุวรรณ นะครับนะแล้วก็มีเกจิอาจารย์ต่างๆทำท้าวเวสสุวรรณเยอะ นะนอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยนะครับ เกจินะเกจิก็มีนะมีหลาย นะมีหลายองค์นะหลายองค์หลายรูปที่ได้สร้างท้าวเวสออกมาแต่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ย นะก็จะเป็นเหรียญถ้าส่วนใหญ่นะนะเป็นเหรียญส่วนใหญ่งานอย่างอื่น นะงานอย่างอื่นเนี่ยนะจะมีน้อยนะจะมีน้อยนะครับตอนนี้หนักๆเลยแหละหลักๆหนักๆก็คือเหรียญนะเพราะว่าโรงปั๊มของเราเนี่ยนะในประเทศไทยตอนนี้การแกะเหรียญการปั๊มเหรียญเนี่ยคุณภาพมากแล้วออกมาก็สวยแล้วก็ไว นะครับงานไวออกมาไวฉะนั้นเนี่ยงานเหรียญจะออกมาเยอะส่วนงานหล่อโบราณฮะงานหล่อโบราณก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะ ก็ยังมีความนิยมอยู่ส่วนงานจิวเวลรี่ฮะนะจิวเวลรี่ นะจิวเวลรี่ก็นะในระดับที่ถ้าทำออกมาแล้วนะ โครงการใหญ่สวยก็น่าจะไปได้นะครับงานพุทธศิลป์นะครับมีคนบอกว่างานพุทธศิลป์กับงานจิวเวลรี่เนี่ยมันมันมันก็คล้ายๆกันนะนะคล้ายๆกันฮะแต่ว่า นะการการทำงานจิวเวลรี่กับงานพุทธศิลป์เนี่ยนะงานพุทธศิลป์มันจะมันจะค่อนข้างจะจะเยอะเรื่องรายละเอียดหน่อยนะครับนะรายละเอียดจะเยอะหน่อยแล้วงานพุทธศิลป์เนี่ยมันจะจะอิงกับนะอิงกับ ช่าง อิงกับศิลปินที่ออกแบบนะครับงานพุทธศิลป์เนี่ยจะอิงกับศิลปินที่ออกแบบถ้าศิลปินมีชื่อเสียงนะศิลปินที่ออกแบบมีชื่อเสียงเนี่ยงานก็จะขายได้ฮะนะงานพุทธศิลป์ นะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครทำงานพุทธศิลป์ออกมาจะต้องขยายความเรื่องศิลปินที่ทำงานเนี่ยให้ได้ นะถ้าขยายความเรื่องศิลปินที่ทำงานนี้ได้แล้วประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักให้คนให้คน อ่าคือคน ชอบอ่ะ ชอบศิลปินอ่ะ งานขายได้ฮะถ้างานพุทธศิลป์นะนะอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ยอันเนี้ยท่านขายได้ทางงานพุทธศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยหรืองานพุทธศิลป์ของนะของใครต่อใครที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าทำงานพุทธศิลป์ออกมาเนี่ยขายได้เขาก็ยึดยึดโยงกับตัวศิลปินฮะผู้สร้างสรรค์งานนะก็จะขายตัวศิลปินด้วยนะครับขายชื่อเสียงด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับจะหนักท่านก็จะได้ยินสายมูฮะนะสายมูนะครับท่านก็จะได้ยินนะมันจะมีเครื่องประดับต่างๆฮะ ที่เป็นเป็นความเชื่อต่างๆเนี่ยตอนนี้มีมีเข้ามาเยอะแล้วก็นะเริ่มกระจายฮะนะเริ่มกระจายสมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะสมัยเมื่อก่อนนะนะย้อนให้ฟังนิดนึง สมัยเมื่อก่อนเนี่ยวัตถุมงคลได้รับความนิยมเขาจะไปบูชาผ่านทาง ผ่านทางศูนย์พระเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็วัดวารามต่างๆก็จะไปนะนะต่อมาเนี่ยมันมีมันมีเซเว่นนะเซเว่นเนี่ยนะร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีวัตถุมงคลเนี่ยไปเปิดจองเปิดบูชาในเซเว่นก็มีนะฮะ นะครับมีในเซเว่นเหมือนกัน นะ สายมูปัจจุบันเนี่ยนะครับเครื่องรางของขลังที่เป็นคล้ายๆเครื่องประดับต่างๆเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่ผมใส่เนี่ยและเครื่องประดับต่างๆเนี่ยเขาเรียกที่เรียกสายมูเนี่ยนะครับนะก็จริงๆเนี่ยมันมาจากพวกดารานักแสดงแล้วก็ศิลปินนะครับนักแสดงต่างๆเนี่ยพอเขาทำแล้วมันเป็นกระแสนะเขาเอามาใส่แล้วมันเป็นกระแสก็เลยมีนะมีผู้นักธุรกิจเนี่ยเขาก็เอามาทำนะนะทำประชาสัมพันธ์สายมูนะครับนะก็ต้องอธิบายความว่านะมันมันใช้ได้ดียังไงเพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะหลายๆหลายๆอย่างนะครับเขาเรียกว่าศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาหากันนะศาสตร์หลายๆอย่างท่านจะเห็นนะครับศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ศาสตร์ที่แบบเนี้ยมันมีอยู่เดิมอะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาขยายความมาก แล้วก็ไม่ได้มาผูกกับวัตถุมงคลเดี๋ยวนี้เขามาขยายความและผูกกับวัตถุมงคลเข้าไปศาสตร์ต่างๆนะครับท่านจะเห็นศาสตร์ตัวเลขเนี่ยนะเข้ามาผูกก่อนเลยนะเข้ามาผูกกับวัตถุมงคลมาผูกกับอะไรๆอะไรหลายๆอย่างก่อนเลยนะครับอย่างอย่างศาสตร์ตัวเลขที่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ นะเบอร์โทรศัพท์อย่างเนี้ยนะครับเขาก็มาผูกจนเบอร์โทรศัพท์บางเบอร์เนี่ยแพงเลย นะแล้วเลขนะก็มาผูกกับทะเบียนรถเห็นไหมทะเบียนรถบางบางเลขเนี่ยแพงแพงมากนะครับก็ก็เนี่ยแหละก็เป็นศาสตร์ที่มาผูกนะครับแล้วก็ สายมูเนี่ยเครื่องรางต่างๆเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เขาก็จะมาผูกกับความเชื่อผูกกับดวงผูกกับอะไรแล้วก็นะมาอธิบายความจนคนที่ใช้แล้วเนี่ยใช้แล้วประสบความสำเร็จหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาก็นะมีกระแสในการเล่นหาและสะสมสายมูเนี่ยถ้าถ้าเป็นอีกในระดับหนึ่งนะฮะเป็นคนทำหรือเป็นคนขายเนี่ยจะแพงมากนะฮะถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญเนี่ยนะสายมูเขาจะบอกว่าเป็นเป็นเป็นพวกไฮโซฮะนะบางทีมันก็จะเป็นเป็นแบบไฮโซนะครับนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะสูงแล้วก็คนที่มีเงินเนี่ยเขาก็จะซื้อกันนะ แล้วเดี๋ยวนี้สายมูก็เลยนะมีขายอยู่ใน นะมีขายมีจำหน่ายอยู่ในออนไลน์เยอะมาก แล้วเดี๋ยวนี้นอกจากออนไลน์แล้วเนี่ยขึ้นห้างแล้วนะครับ นะขึ้นห้างแล้วท่านไปในห้างต่างๆเนี่ยท่านจะเห็นเครื่องรางสายมูเนี่ยวางนะวางในตู้เต็มไปหมดเลยนะท่านสามารถจะไปเลือกได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่มีลักษณะอย่างนี้นะก็จะมีร้านเพชรร้านพลอยร้านอะไรต่อมีอะไรนะครับที่ท่านเข้าไปดูอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีร้านคล้ายๆร้านสายมูเนี่ยนะสายพวกเครื่องรางเนี่ยเข้าไปแล้วท่านก็ก็สามารถไปจับจองไปบูชาได้นะครับตรงนั้น